Nightmare หรือโหมดฝันร้ายใน Roblox Map Dead Rails เป็นโหมดที่เขาว่ากันว่ายากมาก เข้าไปร้อยคนก็ตายร้อยคน
เออ ฝันร้าย
และการที่เราจะเล่น Nightmare ได้ต้องมีประสบการณ์การขับรถไฟ
ไหนแบกไกหยิบเออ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 
กลัวไหม
แปดหมื่น ไมล์จนผ่านก่อน และเพื่อนๆสังเกตอะไรไหม เขาอัปเดตร้านค้าใหม่ Train Station ร้านขายรถไฟ
เย้ เฮ้ย
โคตรเฟี้ยวพี่ครับผมขอรถไฟหนึ่งคัน
แย่อุ้ยมีรถไฟขายด้วยเหรอ
อุ้ย อันนี้รถไฟเริ่มต้นนะ มีรถโค้ชท้องเร่ง
โอ ย รถไฟทอง
ว้าว รถไฟหุ้มเกาะวิละแพงนะ
รถไฟทอง
เอารถ
สองร้อยเจ็ดสิบห้าพันบาทเลยนะ
อุ้ยมีปืนด้วยโคตรเท่อะ
ห้ามัน
เออว่ะมันมีปืนให้เรายิงด้วย
เอาเท่ดิเอาเท่ดิไอ้เชี่ยรถถังเลยนะ
โอ้หุ้มเกาะเนี่ยรถไฟหุ้มเกาะอย่างนี้ผ่านง่ายจัดถ้ามีคันเนี้ย
พวกคาวบอยอะไรพวกนี้น่าจะยิงเราไม่เข้านะ เพราะว่ารถเราหุ้มเกาะนะครับทุกคน แต่กูเน้น
อะไรแต่
เอาเอาเอาเลยเอาเลย
เท่ครับ กูซื้อรถทองคำ
เอาอันนี้เอาอันนี้พี่กายพี่กายเอาอะไรทองคำอะไร
โคตรแพง
ล้อเล่นพี่ซื้อรถหุ้มเกาะมาแล้ว
โอ้สองร้อยเจ็ดสิบห้าธนบัตรโคตรแพง
เอ้
เอาลืมไป
เราเน้น
ย
ลืมไป
ผ่านเนี่ยกูรู้ว่า Nightmare มันยากไอ้ไม่ประมาทหรอกน้อง ส่วนอาชีพมีใครอยากเปลี่ยนคลาสไหม
ไม่เอาผมเป็นหมอเหมือนเดิมอ่ะ
ได้ไหม ขับรถเหมือนเดิม
ผมเป็นสายเชื่อมเกาะครับ
อ่า อาชีพจะเหมือนเดิมนะครับ
หมอที่บ่า
ผมเป็น
มีเกาะอยู่แล้วจะเชื่อมทำไมวะ
Survival นักเอาชีวิตรอด คนขับรถแจ๊บ
โง่ดีวะ
เจ อาร์ เป็นสายตั้งป้อมและเหยาหมิงเป็นแพทย์ประจำตี้นะครับ
พี่กายทำไมบนหัวพี่มันขึ้นว่าทองเล่งอ่ะ
ครับ อ๋อ พี่ซื้อสองคันไง
เอ้านะ
ไม่ต้องห่วงน้อง พี่ซื้อรถหุ้มเกาะมาด้วย
เออ ไม่มีตังค์
เย้ซื้อเย้ซื้อครบทุกคัน
ใช่
ที่ว่าคนมีตังค์แบบนี้ได้อะไรวะ
อ่ะสายสะสมอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตซื้อธนบัตรก่อนนะครับทุกคน
โอ
เพราะเหมือนเดิมครับ คอนเซปต์เดิมดู
ธนบัตรธนบัตร
ปล้นแม่งได้ไหม
Robux ผมก่อน เก้าแสนสองหมื่น
เย็บ
Robux กูกดยังไงก็ไม่หมดครับ ปิง
กูมีอยู่สองร้อยเก้าสิบสอง Robux
เออจะมีอยู่ร้อยกว่าบาท
ไปรัวๆเลย
ร้อยหกสิบ
กี่ Robux ดีรอบนี้
แต่เกมมันง่ายไม่ต้องถึงหมื่นหรอกมั้งร้อยเดียวก็
ไม่ต้องเติมก็
โอ
พอแล้ว
ไหวป่ะ
้ยโคตรเอาอ่ะ
จริงๆไม่ต้องเติมก็ไหวนะครับ เพราะว่า Nightmare ที่น่ากลัวก็มีแต่ Nightmare กายหงิดเท่านั้นแหละโหมด Nightmare
ได้แม่กา
เฮ
กระจอก
กีเจ
้อะไรแม่ไก่ย
ในแม่
ี
ได้แม่กากี
แกงเงินวะ
Nightmare ที่
ไอ้เหี้ยเบียวใบ
อุ้ย
จะมาทำให้ใครฝันร้ายนะแชท
ขาว เบียวใบขาวไอ้เหี้ยจะสร้างบ้านอย่างโง่อะ
เฮ้ยอันนี้มึงผิดจักรวาลนะ
เฮ้ย
อันนี้มึงบูลลี่กูผิดจักรวาลนะน้อง โอเคคาร์ดไม่มีคนเปลี่ยน เดี๋ยวอันนี้เป็นเรื่องของ Robux ก่อน ส่วนพวกปืนไม่มีอัปเดตครับ ผมก็ใช้กระบอกเดิมนะ Mauser ซี เก้าหกกับปืนเลื่อยไฟฟ้า และเผื่อตี้เราค่อนข้างโง่นะครับ เราจะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ไปเพิ่มนะครับผม เพราะหมอเหยาอุปกรณ์จะไม่เพียงพอ
เอาน้ำมันงูครับ
เอาผ้าแผลกี่อัน
เดียวพอเพราะผมชุดได้เรื่อยๆไม่มีวันหมด
เอาเหรอ กดไปหลายอันเลยเมื่อกี้ น้ำมันงูเนี่ยของดีนะ ไว้ฮิวรักษาทุกอย่าง เอาหลายๆขวดเลย กูกดยับ
ผมไม่ตายอยู่แล้วอ่ะ
เออทีเด็ดทีเด็ด
กูกดยับ กูกดยับ กูกดยับ
เท่าไหร่วะ
ธนบัตรกูซื้อมาเยอะไปปะวะแชท
โอ้เกาะเกาะ
หมวกเกาะ
อุ้ย
เกาะตัวสิบธนบัตรกูซัดหมด วิทาน เอามาเลย เหลือดีกว่าขาด
เยอะๆเลยเยอะๆเลยใช่ไหมแจ๊บ
กดยับกูกดยับ คนขับรถแจ๊บอยากได้กี่ก้อนดีอะหืม
สิบก้อนมา
Robux กูต้องมานั่งเสีย Robux ใน Minecraft กูขุดไปไม่กี่บล็อกก็ได้แล้วถ่าน หรือเราแค่ทำคอนเทนต์แบบนี้วะ ขับแปดหมื่นเมตรโดยไม่ต้องสู้กับซอมบี้
ก็ไปก็ไปตบบอสเลยก็ได้นะก็จบเร็วที่สุดอ่ะ
จริง
เล่นแบบคนรวย
แบบทำ world record หน่อยไหม
พร้อมจะลุยหมดฝันร้ายยังทุกคน
พร้อมนานแล้วเนี่ย
พอแล้วครับผมพร้อมจัดอ่ะ
ไปเด้จะเท่าไหร่กันวะร้อยชีวิตก็ตายร้อยชีวิตเหรอวะก็เดี๋ยวเจอพวกกูสี่คนแค่นั้นแหละ
ใครบอกว่าร้อยชีวิตก็ตายร้อยชีวิต
อืม ก็ตอนเนี้ยขอเปลี่ยนสถิตินะครับจากร้อยชีวิตกลายเป็นร้อยสี่ชีวิตก็ตายร้อยสี่ชีวิตเหมือนเดิม
<laughs> ไม่ใช่ค่ะอุ๊ย
มันจะตายหรือเปล่าประเด็นน่ะ
สร้างแล้วครับ Nightmare ฝันร้าย
เย้เข้าได้แล้วโอ้โอ้โอ้
ฝันร้ายฝันร้าย
มันฝันร้ายของแมปนี้หรือเปล่า
มาหน่อยเว้ ย
โอ
ที่พวกเรามาเล่น้น่ะ
ยมี
ไอ้เชี่ยแล้ววัน
พวกเราเนี่ยคือฝัน
ฝันร้ายมีแต่กาย
นี้กูมา
ร้าย
มาเด้
กับรถไฟ
หงิดเท่านั้น
มาเด้
เกาะ
แหละ
มาเด้แล้วพวกกูต่อตัว
แล้วกูมากับรถไฟหุ้ม
ฝันร้ายมีแต่กายหงิดเท่านั้นแหละ
โชว์ทีมเวิร์ก
เกาะไ
ไอ้พวกโง่
ได้ต่อตัวสี่คนไอ้ไม่ทัน
งวันเนี้ย
ว้าว
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมทำไม
อี
จ๋า
รถไฟสีทอง
อ่ะอ้าวไม่ใช่รถไฟ
ไหน
โอ้
เกาะเหรอ
โคตรเท่อะรถไฟสีทองโคตรเท่
เชี่ยพี่เอารถไฟมาผิดเหรอ
กูต้องการ
อะ
แล้วผมซื้อของ
ประกาศให้โลกรู้
โอ
มาอย่างเยอะเลยพี่ไฟมาผิดเห
ว่า คุณชา
้
รอ
ยกายหงิดมาแล้วซื้อของมาเยอะเหมือนกันนี่เจอา
แม่งไม่
โอ
โอ้ผมกด
พวกมึงหัน
้
กดมา
มาดูของ
ย
ครบอ่ะ
กูก่อนหันมา
โอ้
อุ้ย
โอ้
อุ้ยเฮีย
โห
เหี้ยอะไรวะเนี่
ไอ้เหี้ย
ย
พี่จะมาทำสงครามเหรอ
นี่คือมึง
แม่ง
Nightmare จะเท่าไหร่เชียววะ
เชียร์อะไรวะเนี่ย
คือแม่งขับยาวๆยันจบได้เลยเนี่ย
เฮีย
นี่ปืนเลื่อยไฟฟ้าก
เอาชีวิตรอดร้อยวัน
ู
ไอ้เฮียหรือว่าพวกเราก็แค่ทำ world record วะ
ก็ถ้าผมซื้อถ่านมาร้อยก้อนก็คือไม่ต้องเล่นอ่ะทุกคนกระสุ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 น
โอ้โหกระสุนกระสุนโอ้โหโอ้โหถ่านเต็มเลย
หมอประจำตี้เอาไปเลยน้อง
โอ้โหของชอบของชอบหิวหมาเฮียไว้หิวหมา
โอ้ ยหมาหิวหมาเว้
โอ้ย
เอ
ย
อ
เก็บถ่านเลยสิบห้าก้อนเอาถ่านไป เอาถ่านไป
เอ๊ะสแจมเป็นคนเอาถ่านดูดิ
ใครบอกจะไม่เอาถ่านดูด้วยถ่านเยอะขนาดนี้ลุยดิ
ตามมัน
ใส่ถ่านหินในกระสอบของคุณและเติมน้ำมันให้กับรถไฟเลยครับ
แล้วอันเนี้ยไอ้จ๋า
รถไฟทองมาแล้วโคตรเล้าเอาดิไปดิอุ้ยเริ่มมืดแล้ว
มืดแล้ว
โอ้โหมืดแล้วว่า
แอบข้างในก่อน
มึงกลัวไหมกูถามแค่นี้แหละกูเผาถ่านแล้ว
ไปเลยไหม
มึงกลัวไหมรถทองคำ
ไปเลยไหม
เออไปไปไป
ใหม่ มาปล้นพวกกูทีวะ
ไปเว้ยวู้ฮู้
อ๋อไม่ไม่รอเช้าใช่ไหมไม่กูเราไม่รอเช้าใช่ไหมไปเลยไหม
ไปเลยครับผมและรถว้า
โอ้
และรถไฟทองเราออกเดินทางแล้วครับเพราะมันเป็น
เฮ้ยทำไมข้างหลัง
ทำไมมันหลอนกว่าเดิมวะ
nightmare วะมันมันดูน่ากลัววะมันดูแบบ
ใช่ป่ะ
เออ
มีอะไรต่างจากเดิม
กลัวว่ะกูรู้สึกว่าเราควรเดินทางกลางวันปะวะมันดูน่ากลัวขึ้นเยอะมากเลยอะ
วิวิไอ้เหี้ยหมาเต็มเลยหมาเต็มเลย
มองแล้วไม่เห็นเลยพวกมึงมองเห็นด้วยวะ
เห็นอยู่
แบบแบบแบบพี่แบบแบบมันผ่านเร็วมาก
เว้ยมึงดูเสียงเพลงดิ
สามพันเมตรแล้วบอสสามพันเมตรแล้วครับ
เฮ้ยทำไมเหมือนเกมผีเลยอะ
ไอ้แม่งเล่นเกมผีจริงน่ากลัวว่ะ nightmare
มันจะเจอที่พัก
อ้า ไอ้เหี้ยผี
ปืนเพชรใช่ไหม
ผีหมาชิบะ
ฮะ
แอแอห้องห้องแอ แอห้องห้อง
ไหนไหนแม่ไม่เห็นมีอะไรเลยโถ่เอ้
เจออะไรมาเนี่ย
ยกระดิกนิ้วเลยอะ
หกพันเมตรแล้วนะทุกคนยังไม่เจออะไรน่ากลัวเลยอะ
ไหนอะ ไหนอะ อันนี้กูกลัวไปทำไมวะ
หรือว่ามันเพราะรถทองคำวะ
โอ้ nightmare ไอ้เหี้ย
เออว่ะ
nightmare ที่แปลว่าผิดหวังอะ
อุ๊ย
อันเนี้ย
<laughs>
อุ๊ยอุ๊ยแป๊บนึงแป๊บนึง
ที่ไม่ได้แปลว่าฝันร้ายอะ
มึงอาจจะได้หวังแล้วมึงเห็นด้านขวาไหม
แวะไหมแวะไหม
แวะครับ
เฮ้ย
อ่
กูว่าเดี๋ยวเราได้รู้จัก
หมู่บ้าน
า
nightmare แล้วเอ้ยอย่าประมาทนะเว้ยกูว่าเราเกาะกลุ่มกันไว้ไม่ง่าย
มาเออ
นี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้
เนี่ยโอ้โหนี่อะตาย
มองไม่เห็นเลยว่ะ
เปรียบอุ้ยไอ้เหี้ยมันถึกขึ้นมากมันถึกขึ้นปะเนี่ย
ตาย
ใช่แล้วมองไม่ค่อยเห็นด้วย อุ้ยเสียงเพลงโคตรเล้าเลยเสียงเพลงเล้า
พี่ อยู่ fucking nightmare
เรายังไม่ลงบ้านเรายังไม่ลงจากรถบ้าน
เสียงเพลงเล้าเกินรอเช้าก่อนรอเช้าก่อนค่อยบุกพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
เฮ้ยสวยสวยสวย
โอเคบุกเลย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 
เฮ้ยเจอรหัสเจอรหัสเจอรหัสหาธนาคารเลย
มาครับ มาเด้มาเด้มาเด้นัดเดียวไม่ตายนะแม่งเข้มจัดแต่ลูกซองทีเดียวอยู่
เก็บของที่ให้
มาเจอ
ปล้นธนาคารแล้วปล้นธนาคารเลย
สวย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 
มันตีแรงอยู่นะแม่มีธนาคารสองที่ว่ะแสดงว่าจะมีรหัสสองที่เจออะไรอ่ะ
นี่ไงมาหรอเยี่ย ผมเจอผมเจอของอุ้ยอ้าวฟ้าผ่าที่ฟ้าผ่าได้ไง
อุ้ย ตกใจ แจ๊บขอรหัสหน่อย
หกสามหกสี่สอง
มา เอ้า
เดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันด้วยศพหมาแป๊บนะครับบอส
ผิดว่าผิดผิดผิด
มันมีสองมันมีสอง
ต้องเป็นอีกแบงค์เปล่า
มันมีสองธนาคารไม่เป็นอีกที่หนึ่งโอ้โหมันตายคาสมบัติเลย
ไอ้แจ๊บจัดการเองตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้ไอ้แจ๊บจัดการเอง
นี่ก็เคมเกินหกสาม
ไอ้กูส่งข้อสามดูอยู่ครับ
เปิดแล้วมีเงินมีเงิน เก็บเงินเลย ธนบัตรแดงเก็บพวกแลกเงินไปขายด้วยนี่
เงินเยอะแล้ว
nightmare เหรอทุกคน
ฝากพี่เก็บหน่อย
ทำไมมันกระจอกจังเลยอ่ะผมนึกว่ามันจะยากนะเนี่ยไปกันต่อ
กายต้องเก็บ มันมันผ่านกาย
พี่กายเอาถังมาก่อน
เอาถ่านแล้ว เราต้องออกเดินทางกลางวันกลางคืนแม่งน่ากลัวเกินไอ้แม่
เป็นหมวดของความเร็ว เฮ้ย
เฮ้ย
ลนลนมันน่ะมันน่ะ
ของจะหล่นของของจะหล่นของจะหล่นของจะหล่น
เอ้ยปืนปืนหล่นปืนหล่น
แวะเปล่าในที่พักกันนี้แวะไหมแวะไหม
แวะแวะแวะขายของกัน
เอ้ยถึงแล้วเว้ย
โอเค
อยากได้กระสุนปืนเพิ่ม แล้วกูยิงพวกเดียวกันเลย
ต่อกันหน่อย
หวัดดีครับเหนื่อยไหมหน้าคิ้วขมวดเชียวไม่ตอบหรอมึงไม่อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย เก่งอีกค่าคนดี
กูนึกว่ามันยิงทะลุกูขอโทษ
ว่า
ไม่ได้พูด กูยังตายอีกเหรอ
ว่าแล้วทำไมถึงเรียกว่าโหนหมดไหนแม่จ้า
โอ้โหฝันร้ายของคนอื่นเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอามันไปเป็นเชื้อเพลิงต่อเดินทางได้แก๊งรถไฟทองคำของเรา
เราโคตรโหดอ่ะ
let's go
โอ้ยโ
อุ้ย
ระดับจงกรนะครับคนขับรถไฟเราอ่ะ
วนาตาทึกาเบ
ใช่
กระโดดหนึ่งทีปุ๊บ
ก็
โทษครับรับผมด้วยครับผมคำนวณพลาด
เย้ เอ้ยพี่แจ๊คพี่แจ๊ค
จะมองไม่เห็นข้างหลังเลยจ้ามันมาบัง
ไม่มากับโดนเลยแหละ
จะมืดแล้วจะมืดแล้วไอ้
โดนเลยแหละไอ้คาวบอยเกม
อุ้ย
มืดแล้วมืดแล้ว
เนี่ยมันอุ้ย เนี่ยไง
วิวิพระจันทร์เต็มดวง
เออ เฮียกลัวกลัวใครใครเฮีย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปด่วน
ขึ้นมา
นั่นแม่หรือมันดึกบ่อยวะมันดึกบ่อยวะ
ไปด่วนไปด่วนไปเลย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  วิ
อุ้ยหอนอีกแล้วพี่เพชร
พระจันทร์เต็มดวงแล้วแม่งมีเสียงหมาหอนตลอดเลย
พี่เพชรพี่เพชรมาหอนข้างหู
มันเก่งแต่ห่อเลยพวกเนี้ยเอา
โอ้ยไอ้พวกดุดุมันไม่หอนกันหรอกมันกัดเลยใช่ปะ
จริงครับจริงครับตรงยาว
เออ
เฮ้ย
แจ๊บไม่ต้องสนจนกว่าจะเจอบ้านหมากูจะไปล้างโคตรมันให้
จัดไปบอสขอแบบขอหมู่บ้านใหญ่ๆ
ไป
อุ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยเย่เย่แมว
นะบ้านอุ้ยอุ้ยอุ้ย werewolf ไล่ werewolf werewolf
เฮ้ยเก่งมะวะ
ไล่ เย
ไอ้เหี้ยหมาก็คือหมา
่
แจลองกด spacebar ดิอยากลอง
พี่
test ว่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยตก
เอ้า จะทำอะไรอ่ะ
แจ๊บหยุด
มา
พี่ไก่พี่ไก่ช่วยด้วย
ไอ้แจ๊บโดนหลอกให้กด spacebar
พี่ไก่ พี่ไก่พี่ไก่ช่วยด้วยเชี่ยพี่ไก่พี่ไก่มันไล่มันไล่พี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่มันไล่
ไอ้มาแล้วจ้า อุ้ยเสียงเพลงโคตรเล้า
ไอ้ยิงไล่
เอ็นเอ็นเอ็น
อุ้ยอึดแล้วนะอึด
พี่ไก่ช่วยด้วยพี่ไก่ช่วยด้วย
โอ้
ยิงควายยิงยิง
ไหวอยู่โอเค
โถยควายทุย มานี่เลย
ทำไม
<laughs>
ทันเลย
ต้องแก๊ปเสี่ยงมาแล้วยังวะ
เก่งเหรอ
เก่งเหรอ
มึงเก่งเหรอ
โอ้
เย็ดเย็ด
มึงเก่งเหรอ
ย
ข้างหน้ามีนี่ข้างหน้ามีหมู่บ้าน
เก่งเหรอเก่งเหรอ
เฮ้ยมาอีกตัวมาอีกตัว
มามามาพี่แจ๊คพี่
เออ
มันมาจะเอาแจ๊บมันมาจะเอาแจ๊บอุ้ย
แจ๊คจับข้างหลังพี่แจ๊คจับข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
สองทีตายเลย
เฮียต่อยแรงต่อยแรง
เฮียเฮีย
มึงอะกูเข้าใจแล้ว Nightmare กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วไอ
มันต่อยแรงมากมันต่อยแรงเฮ้ยมันติดมันติดมันติดโล่
มันโดดมาได้ไงอะ
ทีเดียวแตกเลยแจ๊บอะ
มันติดโล่มันติดโล่มันติดโล่
อุ้ยจะตายจะตายคุณเอ็ดฮิวให้หน่อย
ตอนนี้กูเข้าใจ Nightmare แล้วกูเข้าใจ Nightmare แล้วไออาวูอาวูคือต้นเรื่องเลยแม่งทีเดียวไอแจ๊บเกือบตาย
เฮ้ยเอาไปเอาไป
มาเกิดอีกเกิดอีกไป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 ขับขับขับมันมาอีกแล้ว
จงกรกูเกือบหล่น
มาเรื่อยๆเลยเหรอ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
เฮ้ยอย่ากลัวดินี่มันเพิ่งเริ่มต้นนะเว้ยจอดเลย
แวะเปล่าความมือเนี่ยแวะไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยกระสุนไม่พอเนี่ย
จอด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 ถ้ากลัวนะก็ตามกูมาตามกูมา
มาเว้ย
ได้แค่ไหนวะอาวุอะ พระจันทร์ตกดีแล้วพวกมึงไม่ต้องกลัวอาวุแล้วโอเคอาวุหาย
ไอ้พวกมึงอะต้องกลัวกายหงิดเว้ยกายหงิดไหนแม่มาเว้ย
มากูมาฝันร้ายพวกมึงแล้ว
เฮ้ยกายไนท์เฮ้ยกายไนท์แบร์เว้ยไอ้เหี้ยซอมบี้ถือปืนเหรอเท่าไหร่วะ
ปืนด้วย
ซอมบี้มีปืนด้วยเหรอไหนแม่เวอร์จัดนัดเดียวหล่นนัดเดียวหล่นเนี่ยมาเด้
เออ
มีปืนเหรอมีปืนเหรออุ้ย
อุ้ยแรง
อุ้ยบ้าน
พี่เวฟ
ปืนเหรอ
ไฟไหม้
พี่เวฟพอคอน
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ไกงิดระวังมันเร็วมาก
อุ้ย อุ้ยตกใจ
พี่เวฟเก็บไปยัง
เฮ้ยซอมบี้ถือระเบิดไกงิดถือระเบิดเข้าไป
เห็นแล้วเห็นแล้วมันจะ ที เอ็น ที ระเบิดกู ไหนแม่ว่ะทุกคน
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันมีมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอซอมบี้ถือตีสูตรพวกกูฆ่ามาแล้ว
<laughs> เอาบาทหลวงทำอะไรตรงนี้ครับ นี่บาทหลวงกูหล่นไปกันต่อรู้แล้วทุกคน Nightmare มันคือเรื่องของหมาป่าเดียวดายเว้ยแม่งโหดมากไอ้แจ๊บโดนทีเดียวเกือบตายอะทุกคนคือถึงตัวเมื่อไหร่คือจบและผมไม่อยากนึกสภาพตอนช่วงห้าหกเจ็ดแปดหมื่นเมตรว่ะถ้ามันออกเป็นฝูงมันจะรับมือไงวะ กูว่าไม่ง่ายว่ะเฮ้ยเร่งหน่อยเราต้องเดินทางกลางวันมึงก็รู้ว่ากลางคืนมันอันตราย
จะเอานี่ไปเผาเลย
โอเคเชื้อเพลิงเต็มลุย
แวะมาครับแวะมาครับอันนี้
ไม่ต้องแวะหรอกไปต่อเลย
ไปจัดไป
ปู นเอ้าไอ้เหี้ยของเรากระเด็นหายไปไหนหมดอ่ะ
เจอกันเจอกัน เราไปต่อเนื่องเลยครับที่สามหมื่นเมตรต่อแวะแวะลุย ก่อนจะมืดเข้าเลยบาม บามบาม
หมอพุ่งหน้าไว้ลงไว้แม่
แบม เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดแบมปล้นระดมให้หมดพวกเราศพของมันไปีเป็นเชื้อเพลิงซะปิว
หัวมันยิงหัวมัน อ ใช่ไม่ใช่ละ
ห้าสามห้าหนึ่งหนึ่งไกงิดห้าสามห้าหนึ่งหนึ่ง
เปิดเลยน้อง
ไม่มืดเฮ้ยอยู่ดีก็มืดเลย
อุ้ย
ไกงิดเราต้องรีบไปแล้ว
ชิบหายละ แต่เราเพิ่งเปิดนะ
อยู่ดีฟ้ามันก็มืดเลยอ่ะ
ปล้นของด่วนแจ๊บทองเต็มเลยทองเยอะมากต้องปล้นโอเค
เหี้ยมืดเกินมืดเกินมืดเกิน
เคลียร์อาวุให้หูมืดมืดไปว่ะอันนี้มืดไป
เหี้ยมืดเกินอยู่อยู่ขออยู่ข้างนอกสองคนขออยู่ข้างนอกสองคน
อยู่อยู่อยู่ปกป้องอยู่ค่อยๆเดินมาที่รถ
ดีดีเฝ้าประตูสองคนเราเฝ้าประตูสองคน
สภาพอากาศไม่ค่อยดีด้วยว่ะน่ากลัวมาก
ใครถูกว่าฝากเก็บฝากเก็บศพไปเชื้อเพลิงได้ปะ
อาวุธไม่มาอาวุธไม่ออกมาใจเย็นมาเร็วหมอมาเร็วหมอ หมอกูเดินถือคบไฟ <laughs> ไปต่อเลยคนขับรถ
ไปยังไปยังพร้อมยังพร้อมยังผู้โดยสาร
ไปเลยไปเลย เดินทาง
ไปเลยไปเลยวู้ฮู
สวัสดีทุกท่านวันนี้ท่านอยู่กับรถไฟสายวัชวราวรี
้ อุ้ยมันไล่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 
เฮ้ยมันยิงใส่กูมันยิงใส่กูมันมีปืนโอ้ยเจ็บเจ็บกูจะตายกูจะตาย
เอ้ยเอ้ย
ได้ได้ได้
กี่เมตรแล้วกัปตันสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดครับนะครับ
เหี้ยคาวบอยนี่แม่งต้องโดนว่ะรอบหน้าเราเจอคาวบอยผมเราเราเราเปิดไปก่อนไหมอุ้ย
จุดพักรถรอบหน้าต้องแวะเราเจ็บ เอ้ยแป๊บนึงหยุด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 ขวามือคืออะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย
อุ้ยอุ้ยคาวบอยจะพี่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 
โอ้โอ้โอ้ไปเลยไปเลยไม่ต้องแวะไปเลยไปด่วน
เฮ้ยไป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 
ไปแล้วไอ้ขับเลยขับเลยขับเลย
เอาไอ้กูกันขับรถได้ไงวะกูกันขับรถได้ไงวะ
พี่กายขับไปพี่กายไปพี่กายไป
ขับอยู่ขับอยู่จะถึงแล้ว
โอเคพอแล้ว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 
อีกพันเมตรอดทนไว้อีกพันเมตร
อุ้ย
เฮ้ยล่อมันมาล่อมันมาล่อมันมา
อีกพันเมตร แม่งเจอตอนที่ผมไม่พร้อมขอน้ำมันงูหน่อยหมอ
อุ้ยเฮ้ย
กูเก็บเงินเลย
นี่
กูเก็บเงินเลยเก็บเงินเลยอย่าเอาน้ำมันงูขวดเดี๋ยวน้อง
ทำไมใช้บ่อยจังวะฮัลโหล
แหมเติมกูก็เติมไอเวน นี่อะแดกเลือดเต็มให้หงิดเติมกระสุนปืนแป๊บท้ายเกมเราต้องโดนแบบของจริงอะประมาทไม่ได้เลยเติมกระสุนแล้วเติมกระสุนแล้วลุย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 กูคิดถึงรถหุ้มเกาะแล้วว่ะพอรู้ว่าแม่งมีข้าวบอยอะ
เพิ่งจะรู้
เฮ้ย มีบ้านข้างหน้าใกล้มาก
แวะไหม
พี่อยากหวดปะล่ะ
ตอนนี้บ่ายสามเรามีเวลาสามชั่วโมงในการเคลียร์ก่อนที่อาวุธจะออกมาไปเลยน้องรีบเลยทำเวลา แบม อุ้ยนัดเดียวไม่ตาย ฝากตรงรถด้วยเดี๋ยวกูเข้าไปเก็บข้างในสวัสดีเจ้าอาวาส
อาจารย์ตัวเอง
ไปเกิดซะ อุ้ยสองนัดเดียวไม่ตายเหรอวะ ตัวนี้วิ่งไวจัดมาเดมาเดมาเดต้องเล่นให้เลือดไม่ลดแล้วนะทุกคนอุ้ยนี่เล่นให้เลือดไม่ลดไอ้ แม่งเข้าหลังผม มาเดมาเดเอ้ยตัวอะไรอ่ะ
ซอมบี้หุ้มเกาะเหรอ
ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เก่งไม่เก่ง
สองสี่
ซ้ายเข้า
สองสี่สองสามสองสองสี่สองสามสอง
เฮ้ยไอ้ ซอมบี้ถือปืนอุ้ยซอมบี้ถือปืนกูจะตาย
โอ้ยพวกซอมบี้
แม่งเจ็บตลอดเวลาเลยว่ะปล้นเลยปล้นเลยแจ๋วปล้นเลย
โอ้ย เปิดได้โอ
ทองเต็มเลย
้
สวยปล้นเลยน้อง
ทองเต็มเลยทองเต็มเลย
กูของปล้นเยอะมาก
โอ้ยพี่ไก่สามทุ่มแล้วไอ้เหี้ยสามทุ่มประเทศนี้มันสว่างจังวะพี่
โอเค <laughs> นี่ไงมึงทักเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าทักเลย
ไปเร็ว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 เฮ้ยแจ๊บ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 ลืมแจวแจ๊บแจ๊บลืมแจว
อย่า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 เสียเวลาอย่า อย่าอย่าอย่า
ฮะ
ลืมแจวเร็วแล้วทำไมท้องฟ้ามันแดงอ่ะทำไมท้องฟ้ามันแดง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยทองฟ้าแดงมาไป
เร็ว
มาไป
อุ้ยเอาวูแล้ว
มาเร็วกูได้เสียงอาวุ
ไปยัง
ไปดิรออะไรอ่ะ
เอาวะอาจารย์สีเลือด
จะครึ่งทางแล้วจะครึ่งทางแล้ว เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย
เสียงอะไร
มันมีอะไรกระโดดมาหน้ารถไม่รู้อ่ะเมื่อกี้
จริงไหมเนี่ย
เออแล้วจะขับชนมันนะขับเหยียบมันนะแล้วมันร้องอ่ะ
แหวก อยู่ในนี้แหละ อยู่ใน
ดูดูหน้าหลังซ้ายขวาดิขับยาวขับยาวขับยาวกี่โมงแล้วอาจจะเช้ายัง
ไปไปไป
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงรอเช้าก่อนกูอยากลองบุกป้อมปราการข้างหน้าว่ะไม่เคยลองเลยนี่เนี่ยมันใกล้ถึงพอดีเนี่ยเดี๋ยวเราฟาร์มป้อมปราการก่อน
ไปช่วยผมเก็บศพไว้กายไปขายด้วย
จะเช้าแล้วจะเช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วขับไปจอดป้อมปราการโอเคลงไปปล้นป้อมปราการเลยมีม้าเหรอใช่เอ๋
Reloading
เป็นบ้านคนว่ะ
ทำไมมีเสียงกันอะ
ใช่กูว่ามีตีนแน่นอน เจอแล้วหนึ่ง
มันมีเสียงเหมือนแบบ
เฮ้ยอาวุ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 อึดมากอึดมากเฮ้ยมันติดคือมันติดคือมันติดคือ
ไหน เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวยปั๊ม
ยิงแขนยิงแขน
อ่
ปั๊มปั๊ม
ยิงแข
า
ปั๊ม
นยิงแขนมีหลายตัวมีหลายตัว
ยิงแขนยิงแขนสวย
มึงมึงมึง
พี่ออกมา
ผมแทงผมแทง
มึง
มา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 
ผมแทงผมแทง
หมอแทงมาอยู่ข้างหลัง
สวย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 
อ้าวลืมลืม
อาวุมาอาวุมาอาวุมาอาวุก่อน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 
เฮ้ยเอา มามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้า อ้า
เฮ้ยยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนยิงเปิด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 อุ้ย
อาวุได้ไหม
อ้ากระสุนหมดแล้วกระสุนจะหมดกระสุนจะหมด
ชิบหายละ
อ้าว
เว้ยอาวุ ว้า
ช่วยด้วยกระสุนจะหมด
ทีเดียวกูเกือบเกิด
ช่วยด้วยกระสุนจะหมดช่วยด้วย
ใครแบ่งกระสุนให้แม่งดีแม่งร้องอยู่ได้
เฮ้ยหมาป่าสไปเดอร์แมนหมาป่าสไปเดอร์แมน
มาว่าด้วยเลย
หมาสไปเดอร์แมน เฮ้ยมาอีกมาอีก
เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอ
เฮ้ยจะยิงหัวแรงพี่กายยิงหัวแล้วมันยิงหัวแล้วมันเจ็บ
เรียบร้อยหล่นหนึ่งเรียบร้อยหล่นหนึ่งแล้วไอ้แจ๊บหล่นชุบแจ๊บหน่อย
แตก
ผมกันพี่เพชรให้ผมกันพี่เพชรให้
เจ็บเก็บของตัวเอง
ต้องขึ้นไปดูข้างบนแล้วว่ะ
อุ้ยข้างบนกระสุนเยอะมากพี่
อุ้ยเอาวัววัวช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ยิงอยู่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 
อยู่ดีแม่งโผล่มาเลย
ล้มไปดิล้มไป
โอ้มันเยอะมากเยอะมาก
ยิงไปเต็มเลยเต็มเลย
ไปเอาวัวเข้าหลังเอาวัวเข้าหลัง
ไอ้นี่จะตายไอ้นี่จะตาย
โอ้ยเชี่ยกูก็จะตายว่ะน้ำมันงูหน่อย
แล้ว
เอาไปเอาไปเอาไปดูให้ดูให้ไม่มี
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว ต้องขึ้นไปดูของว่ะกูว่าของดีขึ้นไปทางเดียวกันดิอย่าแยกอย่าแยก
ข้างบนมีข้างบนมีของเยอะข้างบน ของเต็มเลยอุ้ยพี่กายพี่กายไอ้เหี้ยทำสมบัติ
โห โอ้โห ไอ้แจ๊บกระสุนเป็นล้านมีกระสุนปืนใหญ่ร้อยนัดมีปืนไรเฟิลด้วยแจ๊บเนี่ยมีปืนไรเฟิลเฮ้ยบาเรลน่าจะเป็นเชื้อเพลิงได้ดีเฮีย
ไอ้เตะ
ผมเคลียร์มอนรอผมเคลียร์มอนรอ
กูเอาจัดเอ้ย
มันไม่มีอา
กูได้แบมีดแวมไพร์ว่ะ
คืออะไรอ่ะฮะ
กูได้มีดแวมไพร์ achievement เด้งด้วยมีดแวมไพร์เหรอถ้าอ่านแบบเข้าใจโง่ๆเลยก็คือน่าจะต้องฟันแล้วดูดเลือดนะการมาปล้นครั้งนี้เราน่าจะรวยจัดเลยนะอุ้ยแล้วแม่งมืดแล้วไม่เป็นไรที่พักอยู่ข้างหน้าจุดพักรถอยู่ข้างหน้าโอ้โหทุกคนดูดิ
อุ้ย
รวย
กำลังกลับไปกำลังกลับไปกำลังกลับไป
ไปเลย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 
เฮีย
ถึงแล้วเอาผ้าพันแผลดีกว่าวะน้ำมันงูแม่งแพงเว้ยผ้าพันแผลก็พอแล้วซื้อเลยครับ พร้อมพวกมึงขายของบนรถเลยได้กี่หมื่นดอลบอกพี่ด้วย
พี่เพชรได้เท่าไหร่แล้วผมจะ ผมน่าจะได้ประมาณห้าร้อย
ไปเด้ไปเด้
ไปยังไปยัง
นี่สายตั้งป้อมพร้อมพร้อมพร้อม
เหยียดเค
อุ้ยเอาเฮ้ยพี่แพงแพง
ใจเสียใจเสีย
เชอรี่ป่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสกัดจับ
มือคาวบอย มาดีตลกก่อย
เฮ้ย พี่แจ๊คพี่แจ๊ค
หล่นหนึ่ง
เออเออ
หล่นสอง
เฮ้ยเย็
เออ
เย
เปลืองกระสุนไหมเนี่ย
็
จะห้าหมื่นเวรแล้วนะครับ
สี่หมื่นแล้วครึ่งทางแล้วทุกคนสี่หมื่นกว่าไมล์แล้ว
อันนี้คือไหนมาอ๋อขอขอ
อันนี้ nightmare ไม่ไม่มันมันมัน nightmare ตอนไหนอะมันจะ nightmare ตอนไหน
กูกลัวอะไรรู้ป่ะกูกลัวตอนแปดหมื่นไมล์แล้วแม่งมาลุมทึงเราตายนั่นที่กูกลัว
กลัวไหมพี่เห็นในมือผมไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้ทีละตัวเป้งเป้งเป้งอ่ะ
โอ้โห
เป็น
ระเบิดไฟ
เอาระเบิด
เป็นเป็น
ว่ะตรงยาวเลยขาดกูเหลือสิบห้าก้อนตรง
ขวด
จัดไป
หมู่บ้านกระจอกไอ้ไม่แว้นหรอกทรัพยากรตอกต่อย
อ่าฮะบ๊ายบายได้แต่วิ่งตามพวกกูอ่ะเหมือนหมาไอ้
กูอยากลองมีดแวมไพร์มีดแวมไพร์กูหิวเลือดจัดอะเลือดหมา
เจ๊
เย็ด
เลือดหมาอุ้ยมันมีฟาร์มข้าวด้วยนะแวะไปเก็บข้าวอยู่นั่นอะ
แวะ
แล้วก็เอา
เฮ้ย
ไหมอย่าแวะไหม
มาปลูก เอามาปลูกทำขนมปังเหรอ
อุ้ยเยสเยสพวกซอมบี้กระจอกเต็มเลยว่ะคือหมู่บ้านเนี้ยมันแบบสลัมโหมดธรรมดานะผมว่ามันมีแต่ของกากเราต้องบวกพวกแบบปราสาทแบบที่เราบุกตอนแรกอะ
ปราสาท
ปูนปูนเรียกแขกหน่อย
ฉึกกระชักฉึกกระชักโปนโปน
ปูนปูน
ซื้อยาไหม
ไม่ซื้อไป
โอ
อุ้ย้ ป้อมปราการเราแข็งแรงจัดเลยแม่งยิงโอ้ยกูนึกว่าเก่งแม่งยิงหมาเราจะแวะซื้อตอนเจ็ดหมื่นไมล์นะเพื่อเตรียมรบกับไฟสุดท้ายไม่เจอจุดฟาร์ม
ย
มาแล้วเว้ยเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นแล้ว
เลยเหรอวะ
นี่ไงขวามือนี่ไงอ้าว ปอม
ไม่นี่มันป้อมเลย
เฮ้ยสวยสวยสวยอันนี้สวยอยู่อย่างนี้ก็สวยอยู่
ใครมีเงินเตรียมไปซื้อถลุงไฟสุดท้ายพี่ออกมาลุยแล้วน้องพร้อมแล้วขับออกมาเลย พอดีพี่แบบหิวเลือดหิวเนื้อโซโล่อะ
เอาดี
โอ้
จะเดินตามไปแล้วนะ
พี่กายนี่มัน nightmare นะพี่
nightmare กระจอก nightmare ที่น่ากลัวมีแต่กายหงิดน้อง
ฝันร้ายอ่ะฝันร้ายของเด็กหกขวบอ่ะ
เช้าแล้ววะ
มาแล้วครับแจวเหยาคู่หูอ่ะคู่หูตอร์ปิโดอ่ะ
พุ่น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 
จอดจอดจอด
เป็นแต่ปิ้ม
ปืนปืนปะตะบิมตุ้งตุ้งตุ้งตั้งตุ้ล่ะ
<laughs>
กลายเป็นไงคู่หูตอร์ปิโดข้างหลังอ่ะ
ติงต้องอีกไปเลย
เอ้า
จะแวะไหมหมู่บ้านข้างหน้าขวามือเนี่ยหรือว่าเรายิงยาวไปแปดหมื่นเลย
แวะหน่อยอยากลองมีดแวมไพร์ว่ะว่ามันใช้ได้จริงเปล่า
แค่อยู่เรืออยู่เรือ
เอ้ เราพี่
จอดเลยน้อง
โอ้ยเขาโดดลงเลยว่ะ
เปิดก่อนได้ปูดกูใครแม่งเล่นลูกซองระยะไกลวะกูเชื่อเลยว่ะ อ๋อมันมันมันดูดเลือดจริงด้วยพี่นภัย อ๋อแล้วคนที่โดนฟันแม่ง เอ เอฟ เค มันแบบซีโรลาบแดกค่ะ
เยสจินอูเหรอ
มึงดูจงหมอบ อ้าวไม่เห็นหมอบเลย แต่มันดูดเลือดจริงอุ้ยเปียวเนี่ยมีแวมไพร์แต่ไม่น่าสู้หมาป่าได้ป่ะดูดเลือดไม่ทันจริงๆมันหมอบเลยโอเค test เสร็จแล้วมีแวมไพร์ต่อเลยทุกคนไปสู่อิสรภาพกันออกจาก Nightmare กันเถอะ
จริงจริง
เจ็ดหมื่นห้าครับ
ทุกคนเตรียมรบเตรียมรบอีก สี่พัน กว่าไมล์เตรียมรบเตรียมรบ
เฮ้ยทำไมมันมีคนยิงเราอะพี่
เฮ้ยคาร์บอยคาร์บอยหลบกระสุนจะเสียเลือดเราใช้เหตุ
โอ้ยหลบมาหลบมาหลบมา
แล้วกูมีสังกะสีอะที่แจวมันแปะให้ไง
ยิงมันเด้ อย่า
เข้ามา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 ลงข้างในเข้ามาลงข้างใน
ถึงแล้วอีกแค่พันไมล์ เตรียมเข้าสู่โหมดสงคราม
แดงทองแดง
ไอ้ตกอีกแล้วตกอีกแล้วเอ้ยเชี่ย
โอ้ย
มึงมาตกตอนนี้เนี่ยเอ้ย
โอ้โหควาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตาม
บวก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  อย่ามาระวัง
ผมลอยหลังพี่กายสวยผมลอยหลัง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 
ยิงฟรีกูยิงฟรี
ผมเอาให้ผมเอาให้ผมตุยอยู่ผมตุยอยู่ผมฟรีผมฟรีจัดผมฟรีจัด
โอเคโอเค อุ้ยอุ้ย
หมดหมด
ใครเลือดน้อยพันแผลรอก็ได้นะโอเคพร้อมยังจะเปิดสะพานไปสู่เม็กซิโกแล้วนะระวัง Nightmare นะทุกคนเอากระสุนมาไว้บนรถให้หมดเผื่อตายจะได้เกิดมาหยิบเลย
ไข่โง่ตายวะไข่โง่มันจะตายฮัลโหล
อย่าประมาท Nightmare แล้วกูเปิดเลยสะพานไปสู่เม็กซิโกอิสรภาพของเรากูเปิดแล้วเตรียมรบเต็มรูปแบบ
พี่เพชรประจำป้อมปืนประจำป้อมปืน
อุ้ยมันมืดด้วยชิบหายแล้ว อูมาแน่นอน
ประจำป้อมปืนไว้ดูหลังให้กูด้วย
เอาอูมาแน่เอาอูมาแน่
ประจำป้อมปืนประจำป้อมปืน
ไหนแม่
พี่กายพี่กายผมเสริมเกาะพี่กายหลบหน่อยผมเสริมเกาะให้
สวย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 
ปืนใหญ่เตรียมพร้อม
สวย
นี่นี่
เหลืออีกสามนาทีครึ่งอดทนไว้ เราต้องรอให้ได้ในสามนาทีครึ่งใกล้มาแล้วใกล้มาแล้วอีกแค่สามนาที
ข้างหน้าหกร้อยเมตรผมเจอข้างหน้าหกร้อยเมตรอ๋อกระบองเพชร
กระบองเพชรมาแล้วมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราไหว
สวยสวยสวยป้อมปืนเหลือเหลือป้อมปืนชิว
ๆสองนาทีห้าสิบนะทำไมมันยังไม่มาวะมันจะมาตูมเดียวปะเนี่ย
ผมยิงโอ้โหมาเต็มเลยบอสมาเต็มเลย
มาแล้วมาแล้วไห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 ว นี่เหรอ Nightmare ไอ้กูนึกว่ายาก
Nightmare กี่โมง Nightmare กี่โมงก่อน Nightmare กี่โมง
กระจอกว่ะกูว่าเล่นร้อยชีวิตก็รอดร้อยชีวิตมั้งแม่งเข้าไม่ถึงพวกเราเลย หรือก็แค่ออกล่าวะ
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
เช้าแล้ว
อ๋อนี่มามันกำลังจะเริ่มหรือเปล่า
ว่ามันกระจอกไปว่ะยิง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  อดทนไว้นาทีเดียวนาทีเดียวนาทียี่สิบวิแม่งกระจอกว่ะ
นาทีเหรออีกนาทีเรากำลังจะเจอกับฝันร้ายเหรอพี่
ไม่น่านะน้องมันกระจอกมากเลยอ่ะมาดิพวกซอมบี้กระจอก
อีกหนึ่งนาทีเราจะเจอกับฝันร้าย
ไม่ว่ะพวกเราเป็นฝันร้ายพวกมันเว้ย ชิวๆเลย เออแปลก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 
อุ้ยโอ้โหอุ้ยอุ้ยพี่กาย พี่กายพี่กาย
แบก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 ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเหยาสวยสวยสวย
ไม่ตึงไม่ได้ตึง ไม่ตึงไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงไอ้แจ๊บยิงหมดไอ้แจ๊บยิงหมดเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
ถอยถอยแจ๊บตรง
แม่งหล่นเป็นใบไม้เลย
ระดับจงกรระดับจงกรกูว่าระดับจงกรเนี่ยมาดิ
มาดิกี่วิวะ สี่สิบเจ็ดวิสี่สิบเจ็ดวิ สี่สิบเจ็ดวิเท่านั้นไหวไหวไหว ข้างนอกไม่เห็นมีอะไรเลยเฮ้ย
มันจะเริ่มแล้วมันจะเริ่มแล้วพี่กายมันจะเริ่มแล้ว
คาวบอยคาวบอยถือปืน อุ้ย มันมีตัวมีปืนแล้วโอ้ Nightmare กระจอกว่ะคราวหน้าช่วยเพิ่มโหมดใหม่นะชื่อว่าโหมดกายหงิดก็ได้สะพานลงแล้วจบแล้ว
เจ็ด
ไป
หก
เดินทางไปสู่อิสรภาพเม็กซิโก
ห้า ขับรถขับรถขับรถไอ้แจ๊บขับรถ
yes
อะไรอ่ะเฮ้ยฮัลโหล
โอ้โห
กากไอ้ Nightmare
ฮัลโหล
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
เออนี่ อะไรอ่ะ
รู้สึกว่ามันง่ายกว่าครั้งที่แล้วอีกหรือเปล่าเนี่ย
หรือเรา
ไม่แม่ไหนอะ
พวกเราอะคือ nightmare
เข้าผิดโหมดปะวะกระจอกชิบหายไอ้อาวูแม่งโคตรกากเลยกูนึกว่าเก่ง
จริง เออ มีหมาตายแค่ตัวเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ย พวกกูเหลือกระสุนอีกเป็นพันนัด
ควายอ่ะ ไม่มี
จบแล้ว Nightmare
ไม่มีตีนชุบอ่ะ
ไง
เฮ้ยเราเจออาวูเต็มเลย
พี่ไม่ผมผมถามไอ้เหี้ยมัน Nightmare มันง่ายขนาดนี้มันจะมีควายตัวไหนตายวะ
เดี๋ยวน้องๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันไม่มีตีนทุบไง
จบแล้วครับกับ Nightmare ครับทุกคนก็กระจอกมากครับผมถ้าฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมมี map Roblox อะไรแนะนำคอมเมนต์กันได้นะครับอยากถลุงเก้าแสน Robux
ไม่ผมขอยากจริงๆได้ไหมขอยากๆอ่ะ
แนะนำหน่อยครับ อันนี้ง่ายไปนะฝากระบบเกมอัปเดตด้วยนะโหมดกายหงิดก็ได้อะ God tier God mode อะ